สวัสดีครับ ผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับ ก็ วันนี้มีตัวนี้มาแนะนำกันอีกตัวหนึ่งนะ จริงๆมันก็คือ ตัว Desktop Gimbal นะครับ รหัส P02 นั่นเองนะครับ แต่ว่าตัวนี้เขาเติม D เข้ามานะ หลักๆเนี่ยก็คือเหมือน P02 เดิมทุกประการนะ เพียงแต่ว่าเขาเพิ่มไฟมาอีก 2 อันแค่นี้นะครับ ไฟเนี่ยมันจะเสียบมาอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ก็ดูจริงๆเหมือนกันหมดเลยนะครับ คือ 99% เหมือนกันหมดแค่เพิ่มไฟมาอีก 2 อันเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าสำหรับท่านที่ยังไม่เคยดูรุ่น P02 มาก่อนก็ลองย้อนกลับไปดูก็ได้นะ ผมเคยทำรีวิวไว้แล้วนะครับ แต่ว่าสำหรับท่านที่ขี้เกียจกดเปลี่ยนเดี๋ยวอธิบายให้ในคลิปนี้สั้นๆอีกทีแล้วกันนะครับ ตัว P02 และ P02D นะครับ หลักๆมันก็คือตัวแท่นวางโทรศัพท์นะครับ แท่นวางโทรศัพท์มือถือซึ่งยุคนี้มันฮิตนะ เป็นแท่นวางโทรศัพท์มือถือ ซึ่งสามารถมีระบบ Face Tracking นะครับ หรือว่า ระบบจดจำใบหน้านั่นเองนะครับทำให้เวลาเราตั้งมือถือไว้เนี่ยนะครับ ในกรณีที่เราทำงานคนเดียว เช่นเราไลฟ์ขายของหรืออะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำงานในพื้นที่ที่มันกว้างกว่ามุมของกล้องอ่ะ ตัวนี้มันก็จะหมุนตามเราเองอัตโนมัติ โดยที่เวลาเราทำงานคนเดียว เราไม่ต้องคอยเอามือมาเลื่อนไอตัวมือถือเราเนี่ยเพื่อ ปรับมุมให้เราอยู่ในเฟรมตลอดเวลา ตัวนี้มันก็จะหมุนตามเราเองแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับ ก็มาดูอุปกรณ์ในกล่องกันก่อนนะครับ กล่องเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะครับ มาจากแบบเดิมนะครับ Magic Snapshot นะครับ แต่ว่าของเดิมอ่ะ P02 ตรงที่เป็นสีม่วงเนี่ยเขาก็จะใช้เป็นสีแดงนะครับ อันนี้เขาก็แท็บมันเป็นสีม่วงนะ แล้วก็เพิ่มตัว D เข้ามาอีกอันหนึ่งนะครับ ของเดิมจะเป็น P02 แบบนี้นะ อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีตามนี้ มีตัว gimbal เนี่ย1อันนะครับ ในตัวก็จะมีรีโมท1อันอย่างนี้นะครับ แล้วก็ มีคู่มือ 1 อันนะครับ มีตัว stand 1อัน ซึ่งก็จะเป็นตัวที่ใช้ต่อกับตรงนี้ไว้เวลาเราทำงาน แล้วก็วางบนโต๊ะอะไรอย่างนี้นะ สายชาร์จ Type C 1 เส้นนะครับ เอาไว้ชาร์จทั้งตัวมันนะครับ แล้วก็ชาร์จไฟด้วย แล้วก็ ส่วนที่ต่างจากรุ่น P02 ธรรมดาเนี่ยก็คือไฟ 2 อันนี้ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวมันก่อนนะครับ เร็วๆไปเลยนะ เพราะว่าท่านที่ดูรุ่น P02 มาก่อนก็ลองถ้าท่านใดที่จะอยากรู้ข้อมูลตัวนี้โดยละเอียดไปดู คลิปตัว P02 อีกทีแล้วกันนะ อันนี้จะได้ไม่เสียเวลามากนะครับ ตัวนี้หลักๆมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเหมือนรุ่น P01 ที่ออกมาก่อนหน้านะครับ ก่อนหน้านี้มันเคยมีรุ่น P01 ข้อแตกต่างระหว่าง P01 กับ P02 นะ ก็คือตัว P02 มันพับได้นั่นเองนะครับ ตัว P01 อ่ะ เวลามัน เก็บอ่ะ มันจะเก็บได้แค่นี้นะครับ มันจะเป็นคอแข็งๆขึ้นมาเลย แล้วก็พับเก็บไม่ได้นะ ซึ่งมันก็อาจจะพกพาไปไหนมาไหนอะไรยากนะครับ เขาก็เลยออกรุ่น P02 มาเพื่อให้เวลาเราเอาไปใช้งานนอกสถานที่มันพับเก็บได้นะครับ นอกนั้นระบบเนี่ยเหมือนกันเกือบหมดเลยนะครับ ตัว P02D นะครับ ก็จะมีปุ่มอยู่ด้านบนทั้งหมด 3 ปุ่มนะครับ ตรงกลางเป็นปุ่มเปิด ปุ่มนี้เป็นปุ่มพาโนรามา ปุ่มนี้เป็นปุ่มสั่งงาน gesture นะครับ ก็คือจะให้ หยุดใช้งาน gesture หรือว่าใช้งาน gesture ก็คือระบบแบบที่โอเคแล้วมันหมุนนะครับ แบมือแล้วมันหยุดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูคร่าวๆนะ โอเค เวลาเปิดเครื่องมันจะเปิดตรงนี้นะครับ หน้าที่ของตัวนี้คือแบบนี้นะครับ เวลาเปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ย สมมุติว่ากล้องเนี่ยมันจะเห็นหน้าผมทันทีนะครับเพราะถ้าผมขยับตัวหลบไปมาอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวิธีใช้นะ ตัวนี้มันก็จะหมุนตามเรา มันหมุนที่เพลทนี้นะครับ ด้านล่างเนี่ย นะครับ ถ้าจับอยู่จะรู้ว่ามันหมุนนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีใช้อีกทีแล้วกัน อย่างนี้นะครับ มันจะหมุนไปหมุนมาประมาณนี้แหละนะฮะ สำหรับส่วนของวิธีการเปิดปิดนะ แล้วก็อีกปุ่มก็จะมีโหมดพาโนรามาสำหรับสั่งงานให้มันหมุนไปเองอย่างเงี้ยนะครับ เวลาเราถ่ายพาโนรามาเราก็สามารถ ให้ตัวเนี้ยมันหมุนตามไปทางทิศใดทิศหนึ่งได้ไม่ว่าจะหมุนทวนเข็มหรือตามเข็มนะครับ ก็จะถ่ายพาโนรามาได้เสถียรกว่าการที่เราใช้มือหมุน อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันเสริมนะครับ แล้วก็ตัวกล้องก็ปรับได้เหมือนกันนะครับ ก็คือตรงนี้มันจะเป็นรูปคนยืนกับคนนั่ง ก็คือเวลาเราใช้งานนะ ถ้าเกิดว่าเรานั่งนะครับ เราก็ปรับลงนะครับ เวลาเรายืนอ่ะก็ปรับขึ้นมามันจะเล็งมาที่หน้าเรานะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบบ plug and play นะครับ ก็คือ เวลาใช้งานเนี่ยแค่เอามือถือติดตั้งเข้าไปนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยโดยที่ไม่ต้องมาลงแอปมาทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็หลักๆของตัวนี้ก็เท่านี้มีช่องชาร์จแบตอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็พับเก็บได้แบบนี้ ตัว bracket นะครับ สามารถจับโทรศัพท์ได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนแบบนี้ก็ใส่แนวตั้งเป็นขาสปริงนะ ถ้าจะติดตั้งโทรศัพท์แนวนอนก็หันให้ตัวนี้มันแบบนี้ก็ยืดใส่เข้าไปได้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ด้านล่างเป็นเกลียว1ส่วน4นิ้วนะครับ สามารถใส่ plate ที่เขาให้มาเพื่อใช้ตั้งทำงานบนโต๊ะก็ได้ มันจะเป็นท่านี้นะครับ หรือว่าท่านที่เอาไปใช้กับพวกขาตั้งกล้อง หรือว่าไม้เซลฟี่อะไรเนี่ย ก็สามารถมาต่อตรงนี้ได้เหมือนกัน มันใช้เกลียวเดียวกันนะครับ แล้วก็ในตัวก็จะมีรีโมทบลูทูธมาให้ 1 อันนะครับ รีโมทก็จะไม่เกี่ยวกับการทำงานตัวนี้นะ เพียงแต่ว่าเวลาเราเปิดเครื่องเราก็สามารถเอาไปเชื่อมต่อกับ ตัวโทรศัพท์เราได้นะครับ เพื่อให้เราสามารถใช้กดปุ่มเนี่ยเพื่อการบันทึกภาพนั่นเองนะครับ ใช้ได้ทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอเลยนะครับ ตัวรีโมทก็ใช้ใส่ถ่านนะครับ เวลาถ่านหมดก็ไขน็อตตรงนี้เล็กๆนะครับ แล้วก็เปิดฝาออกนะ แบตก้อนนึงอยู่ได้นานเลยทีเดียวนะครับ เวลาใช้เสร็จเราก็มาเก็บตรงนี้นะครับ องค์ประกอบภายนอกก็ประมาณนี้นะครับ นอกนั้นก็เหมือนรุ่น P02 นะ ก็เหมือนเคยนะ อย่าลืมนะ แนะนำว่าให้ไปดูรุ่น P02 ซึ่งผมทำรีวิวไว้ละเอียดหน่อยประกอบไปด้วยนะครับ ว่าตัวนี้มันมีหลักการอะไรยังไงนะครับ อันนี้ทีนี้เรามาดูส่วนที่ต่างจาก P02 แล้วกัน ตัว P02D นะครับเขาจะให้ ไฟเพิ่มมาอีก 2 อันนะครับ อันนี้คือส่วนที่ต่างจาก P02 ปกตินะครับ ซึ่งไฟเนี่ยจะบอกว่า มันก็เป็นระบบอะไรที่ดูแบบว่าไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรนะครับเขาจะให้ไฟมาแบบนี้2อันนะครับ ซึ่งไฟแต่ละอันก็เป็นการ ใช้งานแบบแยกอิสระจากกัน คือไม่ได้มีอะไรที่เกี่ยวข้องกันเลยนะครับ ตัวไฟเนี่ยหน้าตาแบบนี้เขาให้มา 2 อันนะครับ ไม่มีอะไรเลย ด้านข้างจะมีปุ่มเปิดปิดนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นขาที่เอาไว้เสียบนะ เดี๋ยวติดตั้งหน่อยเดี๋ยวผมเสียบให้ดูนะ แล้วก็ด้านบนนะครับ เป็นช่องเสียบชาร์จตัวไฟแบบ USB-C นะครับแบบนี้นะก็คือเวลาไฟมันแบตหมดอ่ะเราก็สามารถเอาไปเสียบชาร์จได้แต่มันก็ต้องชาร์จทีละอันนะครับเพราะว่ามันแยกจากกันอย่างนี้นะ ทีนี้ตัวไฟเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด3โหมดนะครับโทษที3โหมด6ความ6เขาเรียกอะไรอ่ะ3โหมด3ความสว่างรวมเป็น6โหมดแล้วกันนะครับโดยที่วิธีเปิดไฟนะครับก็กดปุ่มลงไปมันมีอยู่ปุ่มเดียวนะกดค้างไว้มันจะติดขึ้นมาเห็นไหมครับ ไฟจะมีด้วยกันทั้งหมด3สีสีละ2 step อันนี้คือไฟขาวนะครับกดอีกทีก็เป็นความสว่างที่2นะครับจะมีเบากับแรงเป็นไฟเหลืองนะครับเบาแรงนะครับไฟผสมนะครับเบาแรง แล้วก็จะวนมาไฟขาวทีเบาแรงนะครับก็เท่ากับว่ามีทั้งหมด3สีแล้วก็ สีละ2ความสว่างแบบนี้นะครับ นี่นะให้ดูแสงที่มือเนี่ยมันจะเห็นความแตกต่างหน่อยนี่ไฟขาวนี่ไฟเหลืองนี่ผสมนะครับก็ผิวจะชมพูชมพูหน่อยนะครับก็เวลาเราเลือกใช้ไฟเนี่ยนะครับหลักๆเนี่ยที่เขาให้มาหลายๆสีนะอันนี้ก็เป็นทิปนิดนึงนะครับโดยมากอ่ะ เวลาเราใช้กับอุปกรณ์ที่เราใช้งานทั่วๆไปถ่ายรูปเนี่ยอย่างมือถืออย่างอะไรอย่างนี้นะครับมัน auto white balance อยู่แล้วเพราะฉะนั้นสีของฉากนะไม่ว่าเราจะใช้ไฟสีอะไรถ้ามันไม่เพี้ยนมากส่วนใหญ่อะมันจะคล้ายๆกันแหละนะครับแต่การที่ไฟมันต้องปรับสีได้เนี่ยอันหนึ่งมันมาจากว่า เพื่อให้มันเหมาะกับสีผิวของแบบในกรณีที่เราถ่ายคนนะครับหรืออาจจะไอ้ท่านี้ก็อาจจะเป็นประมาณว่าส่องใส่ตัวเองนะครับเซลฟี่ก็ให้ดูที่สีผิวเราเป็นหลักนะครับอย่างท่านที่สีผิวคล้ำหน่อยเงี้ยอาจจะไม่เหมาะกับไฟเหลืองมากมันจะพาเราดำนะครับก็อาจจะไปต้องไปใช้สีอื่นอะไรเงี้ยก็ลอง balance เอาดูนะครับ ส่วนท่านที่ผิวขาวหน่อยก็อาจจะใช้เป็นสีผสมนะครับเพื่อให้ดูแบบมีความชมพูขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นวิธีการเลือกใช้ไฟนั่นเองนะครับว่ามันเหมาะกับอะไรยังไงนะครับแต่หลักๆให้โฟกัสเวลาเราเลือกสีไฟเนี่ยไม่ใช่แค่สว่างนะให้เลือกสีแบบของสีที่แบบเป็นหลักสีผิวนะเพื่อให้มันแบบสวยที่สุดเท่าที่ไฟมันจะเหมาะสมกับสีผิวนะครับ นี่คือข้อแตกต่างจาก P02 นะทีนี้ก็มาดูวิธีการติดตั้งไฟคือไม่มีอะไรเลยนะครับตรงนี้เขาจะเป็นขาเสียบนะครับก็เสียบเข้าไปแค่นี้ นะครับเสร็จแล้ว แค่นี้เองนะครับมันก็จะมีไฟละจากที่รุ่น P02 เฉยๆมันจะเป็นอย่างเงี้ยมาในกล่องนะครับอันนี้เราก็สามารถเลือกใช้ไฟเพิ่มเติมได้โดยที่เราก็เสียบเข้าไปจะใช้ดวงเดียวก็ได้2ดวงก็ได้นะครับใช้2ดวงเนี่ยเปิดขานี้มานะครับ ถ่าย TikTok แนวตั้งก็จะเป็นอย่างนี้เอาโทรศัพท์ไว้ตรงกลางก็จะมีไฟซ้ายไฟขวานะครับแต่ว่าถ้าเราจะใช้ถ่ายโทรศัพท์แนวนอนเราอาจจะติดไฟได้ดวงเดียวก็คือท่านี้มันจะเป็นแบบนี้นะเพราะว่าข้างล่างอ่ะไม่รู้มันเสียบเข้าไปแล้วมันติดมันอาจจะติดไอ้ตรงเนี้ย มันจะหมุนเข้าไปไม่ได้เนี่ยนะครับมันติด ก็ไอ้ไฟ2ดวงนี้น่าจะได้ใช้แค่ตอนแนวถ่ายวิดีโอแนวตั้งนะแต่แนวนอนเนี่ยจะใช้ไฟได้แค่ดวงเดียวก็คือดวงนี้ นะครับแบบนี้โบ๊ะโบ๊ะอย่างนี้นะฮะ นั่นเองนะครับ ส่วนวิธีการใช้กันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาทำความเข้าใจคร่าวๆของปุ่มก่อนนะว่าปุ่มใช้ทำอะไรนะครับ ตรงนี้ก็เป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันตรงนู้นอีกทีนะครับ ใช้สำหรับเปิดปิดเครื่องนะ โดยที่กดค้างก็จะเป็นการเปิดนะครับ กดจนไฟเขียวติดขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นการเปิดเครื่อง ปุ่มนี้เวลาเรากดสมมุติว่าผมเปิดเครื่องแล้วนะครับ ผมกดปุ่มนี้เดี๋ยวดูตัวนี้นะ มันจะหมุนไปเรื่อยๆเห็นไหมฮะ ถ้าเรากดอีกทีมันก็จะหยุดนะ อย่างเงี้ยมันก็จะหยุดนะครับ แล้วถ้ากด2ครั้งนะครับ มันก็จะหมุนอีกด้านหนึ่งมีแค่นี้เองนะครับ ก็คือปุ่มนี้ใช้สำหรับโหมดพาโนรามาตัวนี้จะไม่เกี่ยวกับหน้ากล้องตรงนี้นะครับ มันจะ track ไปเรื่อยๆ มันจะหมุนไปเรื่อยๆนะครับ ตาม คำสั่งที่เราสั่งนะครับ ไว้ถ่ายพาโนรามานั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้นะ แล้วก็ปุ่มนี้เป็นปุ่มสั่งใช้หรือไม่ใช้ gesture นะครับ โดยที่ถ้าเราจะไม่ใช้ gesture มันจะเป็นสีฟ้านะ ตรงนี้เดี๋ยวไปดูตรงวิดีโอวิธีการใช้ดีกว่านะครับ ว่ามันทำงานยังไง ซึ่ง วิดีโอวิธีการใช้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาของตัว P02 มาเสียบเข้าไปนะสำหรับท่านที่ไม่ได้ดู P02 มาก่อนนะครับ ก็มาดูคลิปนี้ต่อไปได้เลย วิธีการใช้งานมันเหมือนกันหมดเลยนะครับ เพียงแต่ว่าจะขาดเรื่องไฟไปเท่านั้นเองนะครับ ก็ลองไปดูกัน ในคลิปวิธีการใช้เลยนะฮะ ครับ ก็อันเนี้ย คือผมติดตั้งเข้าไปแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้เปิดเครื่องนะ เดี๋ยวจะมากดให้ดูนะครับ ทีนี้ ถ้างงนะให้ดูปุ่มวิธีการใช้ปุ่มต่างๆก่อนจะติดตั้งนะครับ เพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวผมจะกดให้ดูมันจะกดจากตรงนี้มันมี3ปุ่มนะตามก่อนหน้านะ ก็ลองดูกันนะครับว่ามันทำงานยังไงกันบ้างในแต่ละระบบนะครับ ก่อนอื่นผมจะเปิดเครื่องนะครับ ปุ่มกลางนะครับ ตรงนี้นะ มันจะมีปุ่มตรงกลางนะครับ กดเปิดเครื่องกดค้างไว้จนไฟมันติดขึ้นมา เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ตอนนี้คือมันจะเอียงตามหน้าผมแล้วสมมุติผมขยับมาทางนี้เห็นไหมครับว่ากล้องมันก็จะหมุนตามมาอย่างนี้ เห็นไหมฮะพอผมโยกมาทางนี้นะ มันก็จะโยกตามมาแบบนี้เรื่อยๆเหมือนกันเห็นไหมครับ อย่างนี้นะ ประมาณนี้นี่มือถือมันบังกล้องนะครับ ขออนุญาตนิดนึงกลับมาละ อันนี้คือการทำงานพื้นฐาน ทีนี้ถ้าเกิดว่าผมต้องการนะครับ ให้มัน หยุดทำงานชั่วคราว เราก็จะทำมือแบบนี้เห็นไหมครับ ดูในวิดีโอเล็กนะเนี่ยผมแบมือเห็นไหมว่าไฟแดงมันก็จะขึ้นตอนนี้มันจะไม่ track ละ นะครับ แบบนี้นะ ทีนี้ถ้าเราต้องการทำมือหรือว่าสั่งงานมันนะครับ ให้กลับมา tracking เราตามเดิม ผมก็จะทำมือเป็นโอเคแบบนี้นะครับ ซึ่งมันได้ทั้งมือซ้ายมือขวานะที่ผมลองนี่ขอให้มันอยู่ center ตรงกล้องมันนี่นะครับ สีเขียวกลับมาแล้วเห็นไหมครับ ทีนี้ก็หมุนตามเหมือนเดิมโดยที่ผมยังไม่ต้องไปแตะต้องอะไรที่ตัวอุปกรณ์เลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความฉลาดแล้วก็เป็นความสะดวกของการสั่งงานไอ้ตัวนี้นะ เพราะว่า มันไม่จำเป็นต้องใช้แอปพลิเคชันหรืออะไรพึ่งพาเลยนะครับทีนี้อีกกรณีหนึ่งคือในคลิปสมมุติว่าในคลิปเรามีการทำมือเป็นโอเคมั่งเป็นการแบมือบ้างบางทีมันจะเป็นการไปปิดระบบมันโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะครับเราก็สามารถกดปุ่มนี้ได้ถ้าหันหน้าเข้าตัวมันอันนี้คือปุ่มแรกนะครับผมกดไปนะโบ๊ะให้มันเป็นไฟสีฟ้าแบบนี้นะครับ ถ้าไฟสถานะตรงนี้กลายเป็นสีฟ้าตอนนี้มันจะ face tracking เราตลอดละเห็นไหมครับไม่ว่าผมจะโยกหลบไปทางไหนพอดีกล้องตัวที่ถ่ายอยู่มันบังนะ โดยที่ไม่ว่าผมจะทำมือแบมือหรือโอเคเนี่ยมันก็จะไม่สั่งงานแล้วเพราะว่าเราปิดระบบ gesture มันไปนะครับผมแบมือได้เลยนะครับมันไม่ปิดนะครับแบบนี้นะทำให้ดูอีกทีไฟฟ้านะครับไฟฟ้าจะเป็นการปิด gesture ต่างๆของมันนะครับถ้าเราหมุนไปรอบมันก็จะตามเราไปรอบเลยนะแต่พอดีผมนั่งถ่ายอยู่ตรงนี้นะครับมันเลื่อนได้แค่นี้นะทำให้ดูคร่าวๆแล้วกันเนี่ยมันหมุนได้แบบนี้นะครับทีนี้ถ้าผมกดอีกครั้งหนึ่งมันจะกลับมาเป็นไฟสีเขียวไอ้ระบบ gesture เนี่ยก็จะกลับมาสั่งงานได้เหมือนเดิมเช่นแบมืออย่านี่ เห็นไหมครับมันก็จะขึ้นแดงเหมือนเดิมก็จะไม่หมุนผมโอเคนะครับ ไอ้เล็งมันตรงกล้องมันอย่างนี้นะครับมันก็จะกลับมาทำงานเหมือนเดิมแค่นี้เองนะครับสำหรับการสั่งงานโหมดนี้นะครับในส่วนของพาโนรามาก็ไม่มีอะไรนะครับพอเรากดเนี่ยมันก็จะหมุนไปเรื่อยแบบนี้นะครับ โดยที่ถ้ามันหมุนงี้พอเราก็กดหยุดนะครับถ้าเราต้องการให้มันหมุนอีกด้านหนึ่งนะครับก็ให้กด2ครั้งแบบนี้มันจะหมุนกลับมาแค่นี้เองนะครับในส่วนของพาโนรามาก็ไม่มีอะไรเหมาะสำหรับ การใช้โหมดแบบพาโนรามาในตัวมือถือซึ่งรุ่นใหม่ๆมันมีให้ใช้นะแบบนี้ นะครับ ก็คือพอเราถ่ายเนี่ยเราอาจจะเป็นแนวตั้งนะครับแล้วก็ให้มันหมุนถ่ายไปเพราะว่า มันจะถ่ายได้นิ่งกว่าการที่เราใช้มือถือแล้วก็หมุนหมุนหมุนไปเองแบบนี้ นะครับ พวกเส้นขอบฟ้าอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะค่อนข้างตรงนะครับสำหรับในตัวนี้มีโหมดอยู่เท่านี้เลยนะครับก็คือมีการปิดเปิด gesture นะครับแล้วก็ Auto Face Tracking โดยใช้ gesture สั่งงานนะครับไม่ว่าจะเป็นการแบมือหรือทำมือโอเคแล้วก็ Panorama Mode โดยที่เขาแยกปุ่มมาเลยเป็น3ปุ่มนะครับให้ไม่งงใน P01 มันมีปุ่มเดียวนะครับแล้วไปกด1ครั้ง2ครั้งเอานะครับก็สำหรับโหมดตรงนี้ก็ประมาณนี้ทีนี้จะเหลืออีกนิดหน่อยก็คือ การสั่งงานด้วย Bluetooth Remote นะครับเดี๋ยวผมขอแกะมันออกมาก่อนอ่ะดูใกล้ๆอย่างนี้แล้วกันนะครับไม่เลื่อนกล้องละนะฮะ ก็ จะเห็นว่าตรงนี้ผมยังไม่ได้ดึงรีโมทออกมานะครับถ้าเราจะใช้รีโมทบลูทูธนะครับก็ทำการเชื่อมต่อแบบปกติได้เลยโดยที่ให้เราเปิดมาที่เมนูบลูทูธแบบนี้นะครับ อย่างนี้นะแล้วก็เอารีโมทมันออกมานะครับมันจะไม่เกี่ยวกับตัวมันนะครับตัวนี้เป็นแค่ตัวอำนวยความสะดวกเปิดเครื่อง นะครับแบบนี้ เดี๋ยวนะ ได้แล้วนะครับให้ไฟมันกระพริบแบบนี้นะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นะครับจากนั้นนะครับเดี๋ยวมันจะมีชื่อรีโมทขึ้นมาเซลฟี่เนี่ยนะครับ ยังใกล้โฟกัสไม่ได้นะอันนี้แหละนะครับก็กดเชื่อมต่อไปไฟมันจะนิ่ง นะครับขึ้นว่า pair เราก็กด pair แค่นี้เองนะครับอันนี้คือเป็นการเชื่อมต่อที่ไม่เกี่ยวกับตัว selfie stick ตัวนี้นะครับคือตัวนี้พอเรากดพอเราเชื่อมต่อแล้วนะครับมันก็จะขึ้น connect อยู่แบบเนี้ยอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็จะสามารถกดถ่ายรูปอะไรสั่งงานผ่านตัวนี้ได้เลยนะครับง่ายๆแค่นี้เลยนะครับเดี๋ยวผมลองกดถ่ายให้ดู ก็คือมันเหมือนแถมรีโมทชัตเตอร์มาอันนึงอ่ะซึ่งมันก็ไม่ได้มีเกี่ยวข้องหรือว่าไปสั่งงานตัวนู้นได้นะครับ ตัวนี้จะเชื่อมต่อแค่กับมือถือแล้วก็ใช้ถ่ายรูปได้แค่นี้เอง นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการใช้งานตัว P02 นะครับ ฟังก์ชันมันง่ายๆไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสรุปกันอีกทีท้ายคลิปนะครับ ก็มาถึงส่วนสรุปกันนะครับP02D เนี่ยจะบอกว่ามันคือมันก็คือโมเดลเดียวกับ P02 ที่มีขายกันอยู่แหละนะครับ ซึ่งมันออกขายมา delay กันนิดหน่อยนะ คือตัว P02 มันออกมาประมาณสัก เดือนหนึ่งได้มั้งมันก็ออกรุ่น P02D ซึ่งก็หนีบไฟมาให้อีก 2 อันนะถามว่าจะเลือกใช้รุ่นไหนอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับ เพราะว่า ถ้าท่านที่ไม่ได้ใช้ไฟตรงนี้มันก็จะไม่มีประโยชน์นะครับ แต่จะซื้อเผื่อไว้ก็ได้เพราะว่าตัว P02D เนี่ย มันจะมีราคาแพงกว่ารุ่น P02 เฉยๆเนี่ยประมาณ100เดียวเองนะครับ ซึ่งราคาจำหน่ายน่าจะผมจำไม่ผิดจะอยู่ประมาณไม่เกิน 700 บาทนะตัวนี้นะครับ เหมือนเดิมนะราคาจะติดไปทางแพงๆหน่อยนะที่ผมแจ้งนะ แต่ซื้อกันจริงๆก็จะถูกกว่านี้นะ แต่ว่า บอกแพงไว้ก่อนนะครับ จะได้ไม่เป็นการไปตัดราคาร้านอื่นเขามันก็เสียมารยาทนะครับ ผมบอกแพงไว้เลยแล้วกัน แต่ว่าถ้าท่านใดที่สนใจจริงๆนะครับ เอาชื่อรุ่นไป search ดูเจอราคาถูกกว่านี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผมไกด์ราคาไว้ก่อนว่ามันอยู่แถวๆนี้แหละนะครับ โดยสิ่งที่จะได้ของ P02D ก็จะตามนี้นะ ซึ่งจะต่างจาก P02 เดิมก็คือมีไฟเพิ่มมาอีก 2 เม็ดเนี่ยแค่นี้นะครับ นอกนั้นระบบการใช้งานทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยเหมือนกับ เอา P02 มาใส่ไฟแล้วก็เปลี่ยนกล่องอย่างนี้ดีกว่านะครับ แค่นี้เองแล้วก็แพงอีกขึ้นอีกประมาณ 100 บาท ซึ่งผมว่าถ้าเป็นผมเลือกซื้อผมก็อาจจะซื้อรุ่นนี้นะ เพราะว่า มันแพงกว่า100เดียวได้ไฟมาอีก 2 อันนะครับ จะใช้ไม่ใช้ไม่เป็นไร แต่ว่าบางทีจะใช้มันจะได้มีที่สำคัญนะไฟเนี่ย ต่อให้เราไม่ได้เอามาใช้กับชุดนี้บางทีเราไปใช้เป็นไฟฉายกลางคืนไว้ทำอะไรอย่างเงี้ยก็แก๊กหาของในกระเป๋าอย่างเงี้ยพอได้นะครับ ก็ดูมีประโยชน์กว่าคุ้ม100ที่เพิ่มมาอย่างนี้แล้วกันเป็นผมก็อาจจะซื้อรุ่นนี้นะ เพราะว่าถือว่า ส่วนต่างไม่ได้เยอะมากที่เมื่อเทียบกับของที่ให้มานะครับ ก็ประมาณนี้นะ แต่สำหรับท่านใดที่ มีรุ่น P02 มาอยู่แล้วก็ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรนะ ต่างแค่ไฟนะ ถ้าไม่ได้ใช้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ P02D นะ ก็เช่นเคยนะครับ ถ้าสนใจสินค้าตัวนี้ก็ติดต่อที่ร้านได้เลยนะครับ รวมถึงตัวแทนจำหน่ายของเรานะ ในส่วนช่องทางออนไลน์ก็จะมี Shopee นะครับ ก็จะมีทีมงานคอยอัปเดตสินค้าเรื่อยๆ ลองแวะเข้าไปดูได้นะ ผมทิ้งลิงก์ของร้านไว้ใน description นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ